ใกล้เข้ามาแล้วเลขทดลองออก สวัสดีครับสมพร Channel S1 ฮะก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำๆใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมีและที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมนะฮะผมก็จะหาข่าวสารดีๆข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความจริงใจนะฮะเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะนำเรื่องราวเลขทดลองออกมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับเลขทดลองออกนะครับเป็นการคำนวณแนวทางมาให้กับคุณผู้ชมดูเท่านั้นนะฮะสำหรับท่านใดที่คำนวณนะครับและอยากแบ่งปันข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแบ่งปันกันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพามาทบทวนผลฉลากในงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 กันก่อนนะฮะคุณผู้ชมตัวเลข 6 หลักได้แก่หมายเลข 718665 ต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข 2 หลักก็คือ 59 แล้วรองลงมาก็คือตัวเลขหน้า 3 หลักมีอยู่ด้วยกัน 2 ครั้งก็คือ 053 แล้วก็ 812 นะฮะคุณผู้ชมต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 ได้แก่หมายเลข 079 แล้วก็ 566 นะฮะคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวผมนำผลงานในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่ามีตัวเลขที่ใกล้เคียงมากๆเลยนะครับไปใกล้เคียงนะครับส่วนท้ายของรางวัลที่1นะฮะคุณผู้ชมที่มีตัวเลขวิ่งเข้านะครับส่วนท้ายรางวัลที่1นะฮะตัวเลขก็คือ665นะฮะส่วนนะครับเลขที่ผมคำนวณทดลองออกก็คือ663นะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับมากๆเลยแต้มก็คือต้องขึ้นกัน2 แต้มเท่านั้นเองถึงจะมีดวงกับคนที่มีดวงเท่านั้นนะคุณผู้ชมเอาละฮะมาดูพระรองในคลิปวิดีโอนี้กันบ้างนะฮะสำหรับเลขหน้า3ตัวได้แก่หมายเลข054แล้วก็813นะฮะคุณผู้ชมต่อมาเป็นเลขท้าย3ตัวก็คือ080แล้วก็567นะฮะคุณผู้ชมตามนี้เลยนะครับแล้วตัวเลขตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมคำนวณได้ตัวไหนนะฮะมีอะไรนะครับที่อยากแบ่งปันก็ใต้คลิปวิดีโอกันได้เลยนะฮะพูดคุยนะฮะคุณผู้ชมตามนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะฮะต่อมานะฮะมาดูไฮไลท์ที่สำคัญในคลิปวิดีโอนี้ก็คือพระเอกเลยนะฮะคุณผู้ชมคำนวณได้ตัวเลข6หลักมีดังนี้นะฮะก็คือ 19666 นะฮะคุณผู้ชมต่อมาเป็นคำนวณนะครับเลข2หลักได้แก่หมายเลข60นะฮะคุณผู้ชมตามนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเก็บไว้เซฟไว้เป็นข้อมูลนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่อยากเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับย้ำเลยนะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอขอบคุณทุกท่านเจอกันใหม่